เคยได้ยินแต่ว่าร้อยไหมโคตรเจ็บกล้ามเนื้อปากมันจะตึงมากพูดลำบากมันไม่ได้เจ็บอย่างที่เราคิดที่เนี่ยดูแลเราได้ก็วันนี้ก็ร้อยไหมนะครับด้วยเดิมเป็นคนที่มีแก้มเยอะพออายุเยอะมันก็จะห้อยลงก็เลยลองด้วยการร้อยไหมเคยได้ยินแต่ว่าร้อยไหมโคตรเจ็บแต่พอทำด้วยตัวเองรู้เลยว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่เราคิดหนึ่งคือยาชาเนี่ยช่วยเราเยอะแต่สองเนี่ยคุณหมอที่เนี่ยเก่งก็เลยทำให้ความรู้สึกเจ็บมันน้อยลงก็ถามว่าโอเคไหมโอเคแต่ตอนนี้มันก็ยังจะมีที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีบวมยาชาอยู่บ้างจากเดิมที่คิดว่ากล้ามเนื้อปากมันจะตึงมากพูดลำบากก็ไม่เหมือนรู้สึกปกติเลยไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแต่ว่าหน้าเนี่ยตึงขึ้นคือจริงๆต้องบอกว่าเห็นหลายๆที่เนาะศึกษาหลายๆที่จนรู้สึกว่าที่เนี่ยดูแลเราได้ด้วยอาชีพเป็นสถาปนิกถ้าบุคลิกเราไม่ดีมันก็จะทำให้รู้สึกแย่จะบอกว่าไม่เจ็บเลยไม่ใช่มันมีบ้างแต่ว่าอยู่ในวิสัยที่เราทนได้ยังไงฝากด้วยแล้วกันกับ KL Welth Clinic นะครับร้อยไหมเนี่ยผู้ชายทำได้ไม่เจ็บอย่างที่คิดบุคลิกเราก็จะได้ดีขึ้นด้วยนะครับ